แต่ว่า ทำไมเราถึงไม่เข้าใจนะ
ไม่จำเป็นต้องเข้าใจหรอก แต่จงมองจากใจของตัวเอง มีความเหมือนกัน ระหว่างส้มกับชีวิตเรา บอกเขาสิ ว่าส้มผลนี้มีกี่กลีบ มันก็เหมือนกับหนึ่งวันมี ยี่สิบสี่ ชั่วโมง จงอยู่กับทั้ง ยี่สิบสี่ ชั่วโมงอย่างมีสติ เหมือนกับการคั้นน้ำออกจากส้มทีละกลีบทีละกลีบ จงอยู่กับทุกขณะของชีวิต อย่างมีสติ จงอย่าอยู่กับอดีต อย่าเพ้อฝัน ถึงอนาคตที่ยังมาไม่ถึง จงอยู่กับปัจจุบัน หากใช้ชีวิตแบบนี้ได้ เจ้าจะพัฒนาความรู้เรื่องของตัวเองและคนอื่นๆ ที่เราถือว่าแตกต่างจากเรา หากเราได้รับความรู้ ความเมตตา และความรัก มันจะเป็นประสบการณ์ของเรา และด้วยความรักความเมตตา เราจะยอมรับซึ่งกันและกัน แล้วเราจะรู้ว่าไม่มีความแตกต่างระหว่างเรากับอีกหลายคน พลังงานมีแค่หนึ่งเดียว แค่แหล่งเดียว